ผู้สื่อข่าวที่ปราจีนบุรีรายงานนะครับมีเกษตรกรนะอยู่ที่ย่านรีอำเภอกบินบุรีปราจีนเนี่ยนะฮะปลูกแตงกวาสามไร่เศษเท่านั้นนะครับสร้างรายได้ให้บ้านได้ดีมากเลยเพราะเห็นว่าที่บ้านเนี่ยนะฮะมีสระน้ำอยู่พอดีเลยนะฮะก็เลยเพียงพอที่จะปลูกพืชอายุสั้นเก็บขายได้ในระยะเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถเก็บขายได้แล้วยังดีกว่าไม่มีรายได้ในครัวเรือนนะครับ โดยนายอนุรักษ์พรหมเปลวเกษตรกรแบ่งพื้นที่สามไร่เศษนะครับปลูกแตงกวาเพราะเห็นว่ามีสระน้ำที่ขุดไว้ข้างบ้านแล้วก็มีน้ำพอใช้ตลอดหน้าแล้งนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อเมล็ดแตงกวามาปลูกนะครับโดยใช้ระบบน้ำแบบสายยางน้ำหยดเนี่ยแหละครับใช้เชือกไนล่อนทำเป็นร้านนะฮะสำหรับให้แตงกวาเลื้อยขึ้นไปด้านบนนะครับหลังจากปลูกหนึ่งเดือนแตงกวาก็ออกดอก รออีกสิบห้าวันครับก็สามารถเก็บลูกแตงกวาขายได้แล้วนะครับเฉลี่ยเก็บแตงกวาได้ไร่หนึ่งเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลกรัมอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันถึงจะหมดรุ่นนะครับนำแตงกวาเนี่ยส่งขายพ่อค้าที่ตลาดสดเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปไหนไกลไม่ต้องไปหาตลาดอะไรให้วุ่นวายมากมายแตงกวาเนี่ยมันขายง่าย
ค่ะ
คนกินกันเป็นประจำทุกวันนะครับก็ไปขายพ่อค้าที่ตลาดเลยครับนะฮะก็ขายกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมโลละสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นจะมีรายได้ประมาณ หมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อหนึ่งไร่นะครับรวมหนึ่งรุ่นที่เขาจะปลูกสามไร่เศษนะย้ำพื้นที่ตรงเนี้ยนะก็จะมีรายได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับอาจจะมีค่าแรงนิดหน่อยนะครับต้องไปจ้างแรงงานจากเพื่อนบ้านมาช่วยเก็บ สามถึงสี่ คนโดยจ้างค่าโดยค่าจ้างเก็บแตงกวาเนี่ยนะฮะโลละสองบาทเฉลี่ยแรงงานที่มาช่วยเก็บแตงกวาเนี่ยจะมีรายได้คนละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวันนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของหน่อยครับ
แปลงนี้ก็ประมาณ สามสี่ ไร่ครับ ระยะเวลาในการปลูกก็ประมาณหนึ่งเดือนหรือสามสิบห้าวัน ออกดอกในช่วงสามสิบวัน อีกห้าวันก็เริ่มเก็บผลผลิต ผลผลิตต่อไร่ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย โลต่อไร่ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน กิโลกรัมกิโลกรัมละสิบห้าบาทครับส่งสิบห้าบาท รายได้เฉลี่ยต่อแปลงก็ประมาณหมื่นสองหมื่นครับ หมื่นสองหมื่น ต่อไร่ กำไรสุทธิแปลงนี้ก็หักค่าใช้จ่ายค่าอะไรหมดก็ประมาณในเกณฑ์ห้าหมื่นครับเหลือประมาณห้าหมื่น